นครลอสแอนเจลิส หรือ แอล เอ ของสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองในสหรัฐ เป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรม เป็นหนึ่งในการเมืองที่มีการปะปนของวัฒนธรรมมากที่สุดในโลก และยังเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมมากเป็นอันดับที่สามในสหรัฐ และยังเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากเป็นอันดับสามในสหรัฐ ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า สองล้านเจ็ดแสน คนในปีที่ผ่านมา ลอสแอนเจลิสยังเป็นที่รู้จักในฐานะที่ตั้งของฮอลลีวูด ซึ่งมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์ และการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์โลก และมีท่าเรือที่คับคั่งที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปอเมริกา มีผลิตภัณฑ์มหานครรวมมากกว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่มีอัตรา จี ดี พี สูงเป็นอันดับสามของโลก ต่อจากนิวยอร์กและโตเกียว ทั้งนี้ยังเป็นเมืองที่มีคนไทยอพยพไปตั้งรกรากมากที่สุด โดยมีชุมชนคนไทย หรือที่เรียกว่าไทยทาวน์ใน แอล เอ เป็นชุมชนคนไทยพ้นทะเลที่ใหญ่ที่สุด อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีชาวเอเชียอาศัยอยู่มาก ทำให้มีอาหาร มีร้านค้าเอเชียอยู่มากมาย ที่สำคัญชุมชนชาวไทยในนครลอสแอนเจลิส ได้สืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทย จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติจำนวนมาก และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้มีการจัดตั้งสถานกงสุลไทยขึ้นในเมืองลอสแอนเจลิส ในโอกาสที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี จะเดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่กรุงลิมาสาธารณรัฐเปรู นายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้เยือนนครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยนอกจากการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ประจำภูมิภาคอเมริกา เพื่อมอบนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล แก่เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ประจำภูมิภาคอเมริกา และรับฟังสถานะความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศในภูมิภาคแล้ว นายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้พบปะทีมประเทศไทย ภาคเอกชน และชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิส เพื่อรับฟังข้อมูลและแนวทางการสานต่อนโยบายรัฐบาล เช่น นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ และวัฒนธรรมไทย อย่างเทศกาลสงกรานต์
ได้เจอกับเอกอัครราชทูตนะคะ แล้วก็ทีมไทยแลนด์ ก็จะไปเจอชุมชนกลุ่มคนไทยทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็มีการไปที่วัดไทยด้วยที่ แอล เอ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคุยกับทูต แล้วก็คงจะได้คุยกับหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ ก็จะไปคุยด้วยว่าอย่างของอเมริกาเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่เขาเก่ง ๆ อยู่หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์เขามีฮอลลีวูดก็คิดว่าน่าจะได้คุยในเรื่องของแนวทางนี้มากขึ้น เพราะว่าได้คุยกับทูตของอเมริกาไว้นะคะ ว่าจริงก็อยากได้นักเรียนคนไทยที่สามารถไปแลกเปลี่ยน หรือว่าให้เขาเนี่ยมาสอนเราในเทคนิคของการถ่ายทำต่างๆ คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ให้กับคนในอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ด้วย ก็จะมีในเรื่องของพบกับภาคเอกชนต่างๆ ว่าเขามีแนวคิดแนวทางยังไง แล้วก็อยากลงทุนกับประเทศไทยอะไรบ้าง
นับเป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีที่มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดกับชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิส ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ไปยังคนไทยเพื่อให้เกิดการสานต่อ เพราะการที่มีไทยทาวน์ซึ่งเป็นศูนย์รวมกิจกรรมต่างๆของคนไทยจะช่วยรักษาเอกลักษณ์แบบไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายต่อไป ซึ่งจะช่วยขยายตลาดสร้างรายได้เข้าประเทศไทยอีกทางหนึ่ง วาสนาตระเกตรายงาน